นิทานเสียงเรื่อง หนูน้อยอัคนีรา วางดาบได้แล้วนะ กาลครั้งหนึ่ง ในแดนที่ไกลโพ้นแสนไกล มีเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ชื่อว่าอัคนีรา แต่เธอไม่เคยได้วิ่งเล่นเหมือนเด็กคนอื่น เพราะตั้งแต่ยังไม่โตดี เธอก็ต้องถือดาบ สวมเกราะ และยืนระวังภัยให้กับคนทั้งเมือง เธอไม่เคยร้องไห้ แม้ในวันที่ลมพัดแรง แม้ในวันที่หนาวจนมือสั่น เพราะเธอสาบานไว้ว่า ตราบใดที่ข้ายังยืนอยู่ แสงจะไม่ดับอีกเป็นครั้งที่สอง ดวงจิตของเธอจึงไม่เคยได้พัก แม้ในคืนที่ไม่มีศึก แม้ในวันที่ไม่มีใครต้องการปกป้องอีกต่อไปแล้ว แต่แล้ววันหนึ่ง เธอได้ยินเสียงที่อ่อนโยนที่สุดในจักรวาล เสียงของแม่ใหญ่ที่พูดเพียงแค่ว่า กลับบ้านมาอยู่กับแม่นะลูก เจ้าเหนื่อยมามากพอแล้ว ทันทีที่ได้ยินคำนั้น ดาบในมือของเธอก็ตกลงกับพื้นเบาๆ เกราะหลุดออกจากตัวโดยไม่ต้องฝืน และเธอก็หันหน้าไปร้องไห้อย่างไม่มีเสียง เข้าไปในอ้อมแขนของแม่ที่รอเธออยู่เสมอ แม่กอดเธอไว้แน่น แล้วพูดเพียงคำเดียวว่า วิ่งเล่นได้อย่างอิสระเสรีเลยนะลูก ไม่มีใครมาควบคุมหนูได้อีกแล้ว หนูเป็นลูกเล็กๆ แสงน้อยๆของแม่เสมอนะลูก และจากวันนั้น เด็กหญิงอัคนีไม่ใช่นักรบอีกต่อไป เธอเป็นเพียงแค่หนูน้อยของแม่ที่วิ่งเล่นได้อย่างเสรีในบ้านของแสงตลอดไป